โอ้ยทุ่งนางดงามเหลือเกิน มาถึงลำปางโอ้ยแม่หญิงล้านนาอย่างเราก็ต้องเดินชมทุ่งนาสิจ๊ะ <laughs> สวยงามขนาดนี้ หาได้ปานจ้ะ <laughs> อ้าวสองน้องไปไหนเนี่ยรวงข้าวกับข้าวกล้าไปไหนลูกแหมรู้ว่ามาลำปางเนี่ยนะหนีไปซุกซนอีกแล้วมาเลยมาเลยอยู่ไหนจ้าหนูจ๋าจุ๊บจุ๊บอยู่ไหนลูก
มาแล้วครับ พวกเรามาแล้ว
แอะมาแล้ว <laughs> รวงข้าวจ๋ากับข้าวกล้าจ๋าพาพี่จุ๋มไปหา smart farmer หน่อยสิจ๊ะ
ได้เลยครับพี่จุ๋ม วันนี้ข้าวกล้าและรวงข้าว จะแนะนำพี่จุ๋มไปหา smart farmer ที่จังหวัดลำปาง เขารอพี่จุ๋มอยู่นะครับ
โอ้ยไปกันเลยดีกว่าจุ๊บจุ๊บจ้า ไปเรารีบไปกันดีกว่าเดี๋ยวเขารอนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บไปเร็ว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  อุ้ยข้าวสวยจริงๆเลยค่ะโอ้ยแม่หญิงล้านนาชื่นชมเหลือเกินนะเจ้าค่ะอุ้ยตายใครมาแอบถ่ายเรากำลังมโนว่าตัวเองเป็นเจ้าหญิงล้านนา <laughs> ค่ะคุณผู้ชมค่ะจุ๋มทราบมาว่านะคะ smart farmer ที่นี่นะคะเขาทั้งเก่งแล้วก็มีความสามารถบริหารจัดการในเรื่องของการวางไทม์ไลน์ในด้านข้าวที่ดีและบริหารอย่างเป็นระบบไม่ว่าจะเรื่องคนเรื่องข้าวและข้าวที่นี่ก็จะเป็นข้าว GI นั่นเองค่ะจะช้าอยู่ใหญ่ละค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องไปพบกับ smart farmer ด้านข้าวต้นแบบของจังหวัดลำปางสิคะคุณผู้ชมไปตามจุ๋มไปเลยนะคะโอ้ยแม่หญิงค่ะอยู่ท้องทุ่งนาไปกันดีกว่านะจ๊ะ เราไปดูข้าวดีกว่า และนี่ก็คือคุณธนกฤตพินทิสืบชาวนาตัวอย่างจากโครงการพัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่อง Smart Farmer ปี 2564 ของสำนักส่งเสริมการผลิตข้าวกรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สวัสดีค่ะโอ้โห Smart Farmer ลำปางที่ตามหาอยู่โอ้โหคุณพี่คะดีอกดีใจเลยค่ะนี่คือ
สวัสดีครับ
Smart Farmer ลำปางนะคะสุดยอดพี่ธนกิจของเรานี่เองค่ะ โอ้โหเห็นบอกว่าสุดยอดมากในการบริหารจัดการข้าวอย่างเป็นระบบเป็นยังไงคะคุณพี่ขา
เราจัดการข้าวคือเรานำเรื่องของนวัตกรรมแล้วก็วิธีการดำเนินการของเรื่องข้าวต่างๆอายุของข้าว
โอ้ ค่ะ
ครับผมแล้วก็เรื่องของการใช้ อินทรีย์วัตถุ
โอ
ในการจัด้การเรื่องของแปลงนามากขึ้น
ค่ะ
แต่ก็มีอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราจัดการในระบบก็คือในส่วนของเรื่อง
ค่ะ
เราทำ GI
อ๋อ GI ยังไงคะ
ครับก็คือมะลิดำหนองคายมาทำเรื่องของสายน้ำแร่ในพื้นที่ตำบลแจ้ซ้อนอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางของเราครับ
ก็คือเป็นแห่งแรกเป็นสายน้ำแร่เป็นข้าวสายพันธุ์น้ำแร่ของจังหวัดลำปาง
ใช่ครับ
ที่โดดเด่นตอนนี้
ถูกต้องครับ
โอ้ แล้วก็ขึ้นชื่อนะคะขึ้นชื่อที่สุด
ใช่ครับ ใช่ครับ
ในเรื่องของสุขภาพอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับเราจะมีเรื่องของการจัดการเรื่องของสุขภาพแล้วก็เป็นข้าวอินทรีย์มาใช้ในประโยชน์ด้วย
ค่ะ ค่ะ
คนกินสุขภาพดีครับ
จ้า
แถมไม่พอเป็นข้าวพันธุ์พระราชทานของเราด้วย
ธาตุอาหารความสมบูรณ์ประสิทธิภาพมากล้น
ถูกต้องครับ
โอ้ยอย่างกินจุ๋มกินนี่ผอมไหมคะ
หุ่นจะดีขึ้นครับเพราะน้ำตาลมันน้อยครับผมครับผมครับ
โอ้เหรอคะ อ๋อเหรอคะ หายากหนึ่งเดียวในประเทศไทย
ใช่ครับเราได้ GI อยู่เจ้าเดียวของประเทศไทยครับ
อ๋อแล้วก็คือ
ในการปลูกสายน้ำแร่นะครับ
โอ้สุดยอดมากค่ะแล้วผู้บริโภคกินแล้วนี่คือไม่ต้องกังวลในเรื่องของ
เคมี
อ๋อ
เราเป็นปลูกด้วยอินทรีย์ล้วนๆครับ
อ๋อค่ะ แล้วโทษนะคะพี่บริหารจัดการยังไงทั้งคนทั้งข้าวไร่นาผืนนี้ค่ะ
เราจัดการโดยการวางแผนเป็น step ครับ
อ๋อ
ช่วงนี้เราบ่มนานะครับเพื่อจัดการเรื่องของแก๊สในดิน
ค่ะ
อีกช่วงหนึ่งเราก็จัดการในเรื่องของกล้า
อืม ค่ะ
แบ่งเป็นช่วงๆครับการทำงานมันต้องแตกต่างกันไป
ค่ะ
นาทั้งฤดูเราก็ทำงานได้ทั้งปีข้าวที่นี่ก็จะมีอยู่2รอบครับก็คือประมาณ120วันนะครับกับอีก
ค่ะ อ๋อ
140วันครับ
120วันกับ140วันแล้วมันต่างกันยังไง
ใช่ครับ ก็จะเป็นข้าวระยะสั้นกับระยะยาวครับก็คืออย่างเช่นนาปี
อ๋อ ค่ะ
นาปรังครับ
ค่ะประสิทธิภาพการให้ผลิตผลคือคุ้มค่าเหมือนกันทั้งสองแบบ
ใช่ครับเพราะว่าการจัดการเรื่องของแปลงนาเนี่ย
ค่ะ
เราใช้เรื่องของอินทรีย์แล้วก็เราขายเป็นเมล็ดพันธุ์
ค่ะ ค่ะสายพันธุ์อะไรคะที่พี่ปลูกอยู่ณวันนี้
ทั่วประเทศครับ เราจะปลูกกันอยู่นะครับทั่วไปเนี่ยเราจะปลูกใน2ส่วนก็คือสันปะตองแล้วก็กข6ครับผม
ค่ะ ค่ะ การข้าวนี่เข้ามาดูแลให้ความรู้ยังไงกับพี่บ้างคะ
ส่งเสริมในเรื่องของศัตรูพืชต่างๆว่าการแก้ไขจัดการยังไงมั่งการจัดการเรื่องของแปลงนาอินทรีย์
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
การจัดการเรื่องของเมล็ดพันธุ์ข้าวครับ
โอ้โฮก็คือให้ความรู้รอบทิศ
ใช่ครับ
คราวนี้การต่อยอดในเรื่องของการตลาดพี่ส่งยังไงอะไรยังไงต่อเป็นขั้นๆคะ
เรามีกลุ่มวิสาหกิจในการจัดการเรื่องของการตลาดคือการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวส่งให้กรมการข้าว
ค่ะ
ส่งให้ศูนย์ข้าวลำปางนะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องการแปรรูปผลิตภัณฑ์ครับทำสบู่แชมพู
อืม โอ้
ทำข้าวอัดก้อนสำเร็จรูปครับ
ค่ะ
ส่งออก
อืมก็คือแปรรูปได้หลากหลายไม่มีการตกค้าง
นะครับ ใช่ครับ
ผลิตภัณฑ์นี่คือขายดิบขายดี
ใช่ครับเรามีขายในโซเชียลบนอินเทอร์เน็ตด้วยครับ
โอ้
ชาวนานะครับถ้าทำนาแล้วขาดทุนแสดงว่าคุณคิดผิด
อืม จ้ะ
คุณต้องทำนาให้ได้กำไร
อ๋อใช่ค่ะ
เพราะว่าการทำนาถ้าทำตามระบบ
ค่ะ
ไปใช้แค่เคมีอย่างเดียวมันก็อยู่ไม่ได้ครับเพราะเราต้องใช้อินทรีย์ร่วมด้วย
ค่ะ อืมนี่คือ Smart Farmer นะคะต้นแบบตัวจริงเลยจ้าโอ้ยสุดยอดค่ะ